นี่คือตัวอย่างของ Line Official Account นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาใน Line ของเรานะคะ Line ส่วนตัว Line ปกติของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะสแกน Official Account นี่ค่ะ เพิ่มเพื่อนค่ะ เป็น เคสตัวอย่างนะคะของ Official Account ของไทยระยอง EB นะคะ ตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้เราสแกน QR code แล้วใช่ไหม อันนี้ที่เราเห็นอยู่ค่ะ คือ Line Official Account ละ ลูกค้า ตอนนี้เราสมมติว่าเราตัวเองเป็นลูกค้านะคะ มาคุยกับ Official Account ของไทยระยอง EB นะคะ เป็นการตลาด เป็น Official Account ที่แนะนำสอนการทำการตลาดนะคะ นี้เขาจะอยู่ที่ระยอง ทีนี้เราจะให้ดูตัวอย่างของ การสร้าง Official Account ที่เราจะรับเปิดให้นะคะ มีตั้งแต่แพ็กเกจ 500 บาท 500 บาทได้อะไรบ้าง ก็คือเมื่อกี้พอเราสแกนปุ๊บ จะได้เซตข้อความมาเลย 1 เซตเห็นไหมคะ โดยเราไม่ต้องทำอะไรเลย ฝั่ง ธุรกิจที่เป็นไทยระยอง เขาไม่ต้องส่งอะไรหาเราเลย แต่เขาทำเป็นอัตโนมัติไว้ค่ะ แค่ลูกค้าสแกน QR code ปุ๊บ ข้อความชุดนี้มันเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลย ตรงนี้คือเราจะสร้างให้ในราคา 500 บาทนะคะ แต่ยังไม่ได้ทั้งหมดนะ ชุดเต็มเนี้ย 2,500 500 บาทได้อะไรบ้าง คุณจะได้ Official Account 1 Account เป็นของคุณ นะคะ โดยเราจะให้ บล็อกข้อความนะคะ ในราคา 500 บาทเนี่ย คุณจะได้ Official Account ซึ่งอยู่ตรงนี้ Line Official Account ตรงนี้ คุณดาวน์โหลด Line Official Account ทิ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวรอเราแอดคุณเข้าไปเป็นแอดมินนะคะ คุณจะได้ Official Account ตัวนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปทำข้อความทักเพื่อนใหม่ให้ นะคะ แพ็กเกจ 500 บาท เราจะทำ ข้อความแนะนำธุรกิจให้ว่าธุรกิจคุณคืออะไรทำอะไรบ้าง มีเบอร์ติดต่ออะไรอย่างนี้นะคะ พอลูกค้าแอด QR code มาปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปแจกนามบัตรได้ตัวนี้เลย เราจะทำให้2ข้อความนะคะ เป็นข้อความแนะนำธุรกิจกับข้อความทักแชท อันสุดท้ายแคปกะก็เหมือนกับบอกว่าเข้ามาเป็นเพื่อนส่งข้อความทักแชทให้หน่อยนะคะ 500 บาทก็คือคุณจะได้ Account 1 Account ที่เราตั้งให้นะคะ แล้วก็ข้อความทักเพื่อนใหม่ นะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งในส่วนที่ พวกโปรไฟล์พวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะแถมไปให้นะคะ อย่างโปรไฟล์ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเซต ที่สำคัญเพิ่มให้อีกทีหนึ่ง แล้วแต่แต่ละธุรกิจนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นของแถมไปให้นะคะ ทีนี้ถ้าอยากได้ อันนี้เราอยู่ฝั่ง Official Account ก็คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราจะจำลองให้ดู2หน้าจอนะคะ สังเกตตรงนี้คือไลน์ส่วนตัวต่อไป สำหรับคนที่มีไลน์ธุรกิจแล้วคุณจะมี2โปรแกรมละไลน์ส่วนตัวคือการที่คุณเป็นผู้ใช้ทั่วไปนะคะกับอีกอันนึงคือ Line Official Account อันเนี้ยเป็น line ธุรกิจละ คล้ายๆ Facebook Page กับ Facebook ส่วนตัว ถ้าเปรียบเทียบกับ Facebook เนอะหลายๆคนจะคุ้นเคยกับ Facebook อย่างนี้ สมมุติว่า เราไปกลับไปเป็นลูกค้านะคะ ลูกค้าสแกน QR code ปุ๊บ ข้อความชุดนี้จะเด้งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้นะคะ ที่ว่า 500 บาท ต่อไปนะคะ เราจะมีของราคาเพิ่มขึ้นมาอีก 900 บาท ได้อะไรบ้างนะคะ ถ้า 900 บาทเนี่ย เราจะทำการ์ด message ให้ด้วย การ์ด message คือตรงนี้เห็นไหมสไลด์ตรงนี้ ให้ 3 ใบ นะคะ แล้วก็รวมการ์ดปิด คือคุณจะมีสไลด์ตรงนี้ 3 อัน 1 2 อันนี้เราเป็นตัวอย่างนะ เรามี 4 อัน นี่ค่ะว่าธุรกิจคุณอะมีสินค้ามีบริการอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่ เนี่ยลิงก์ปุ๊บไปเว็บอะไรนะคะ หรืออยากลิงก์แล้วกดส่งข้อความก็ได้ทำได้หมดนะคะ นี่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าแพ็กเกจ900 บาทก็จะได้การ์ดตัวนี้เพิ่มนะคะ แล้วก็จะไปเซตให้นะคะ ตรงข้อความทักเพื่อนใหม่ ตรงนี้ก็จะได้ข้อความตรงนี้ นะแล้วก็ได้ การ์ด message 1ชุดนะคะ ที่เราจะทำให้ ถ้าสงสัยอะไรก็โทรมาถามได้นะคะ 0819193302 ต่อไปตัว 1,500 ได้อะไรบ้างนะคะ ถ้าตัว 1,500 พอลูกค้าสแกนมาปุ๊บ จะได้เยอะขึ้นค่ะ ที่เราจะเซตให้นะคะ ราคาพวกนี้เริ่มต้นเนี่ย เราจะสร้าง QR code สร้าง URL ลิงก์ให้ด้วยนะคะ ต้องแพ็กเกจ500 ก็ได้ QR code เหมือนกันของธุรกิจคุณ เดี๋ยวเราจะทำภาพส่งไปให้ ตัวนี้ไปถ้าเกิด 1,500 เนี่ย ก็จะได้เบื้องต้นคือเหมือนกันเลย แต่ว่าการ์ด message อ่ะ จะเป็น 5 ใบ ตรงนี้เราจะเพิ่มการ์ด message ให้เป็น 5 ใบ จาก 3 ใบเป็น 5 ใบ และได้ list message คือตัวนี้ภาพใหญ่ๆของคุณเลย 1 ภาพ อาจจะเป็นภาพ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสามารถคลิกเข้าเว็บไซต์หรือ YouTube ได้ อันนี้เราคลิกของเราวาร์ปไป YouTube นะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะให้เกิด action อะไรนะคะ ตัวนี้ 1,500 1,500 ได้เยอะมากเลย ได้ข้อความแนะนำธุรกิจอย่างนี้นะคะ เมื่อมีคนสแกน QR code คุณเข้าไป บล็อก ข้อความนี้ แล้วก็ Rich message ตัวนี้จะกระเด้งเข้าหาลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างเช่นร้านอาหารเขาก็จะเป็นเมนูอาหาร หรือว่าที่พักก็จะเป็นห้องพัก หรือว่า สินค้าผลิตภัณฑ์ที่มีของขายก็จะเป็นแบบสินค้าตัว top เอามาใส่ไว้นะคะ มีราคาชัดเจน ราคาเนี่ยเราใส่เป็นช่วงก็ได้ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ รายละเอียดได้หมดเลย ตัวต่อไปนะคะ 2,500 ตัวเต็มเลย 2,500 เนี่ย จะได้การ์ด10 ใบเลย การ์ดตัวนี้ค่ะ ถ้าคุณมีสินค้าผลิตภัณฑ์เยอะเราทำให้เลย10 ใบ นะคะ และ ก็ Rich Message ก็ได้เหมือนกัน คือ คล้ายๆกับตัว 1,500 เลย แต่เพิ่มการ์ดเป็น 10 ใบนะคะ ตัว 1,500 ได้การ์ด 5 ใบนะคะ 2,500 คุ้มมาก ได้การ์ด 10 ใบ แล้วก็ จะมีตัวอย่างของ คูปองให้ด้วย แล้วก็เมนูเห็นไหมข้างล่าง มีเมนู ตัวอื่นจะไม่มีเมนูนะ ถ้า 2,500 จะมีเมนูข้างล่าง เมนูคือพอคลิกแล้วเกิด action ได้เลย นะคะ พอคลิกแล้วเกิด action ได้เลย ว่าเหมือนกับว่าให้ลูกค้าคลิกเข้ามาว่าสนใจเรื่องอะไร แล้วเราก็เริ่มต้นการคุยกับเขาได้เลยเงี้ย หรือว่าคลิกแล้วออกไปเว็บคุณเลยก็ได้ แต่เราแนะนำว่าคลิกแล้วเป็นข้อความก็จะดีเหมือนจะได้รู้ว่าเขาสนใจอะไรนะคะ เราค่อยส่งเว็บให้เขาหรือว่าใส่ชื่อเว็บไซต์เป็นในนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างของคูปองนะคะ คูปองที่เราได้ ของร้านแอร์แบบนึงนะคะ เราเพิ่งได้ อย่างนี้ จะได้คูปองแบบนี้ด้วย1ใบเป็นตัวอย่างให้นะคะ อันนี้แถมให้ตัว 2,500 จะแถมตัวอย่างคูปองให้1ใบแบบนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเป็นคูปอง ส่วนลดอะไรพวกนี้ค่ะ คือเราจะทำคูปองเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็จะสอนวิธี Copy คูปองไปแก้ไขไปทำเป็นคูปองโปรโมชั่นของคุณเองนะคะ คือเราจะทำเหมือนต้นแบบไว้ให้คูปอง1ใบ 2,500 คุ้มมาก ได้ทุกอย่างเลย คือแบบโปรมาก โอเค เดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อน ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะคะ 0819193302 นะคะ ปุ้ยนะคะ ของ thaiwebd.com หรือว่า ไทยระยอง EB นะคะ ของเราก็จะมีดูแลหลักๆอยู่ที่2ที่นะคะ